สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ รู้จริงเรื่องดวงของตักศิลาโหราชแนลนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่เราพูดกันมาว่าคราวนี้หลายครั้งนะฮะตั้งแต่วันที่1นะตั้งแต่วันที่1เมษาใช่ไหม1เมษาเลื่อนมาเรื่อย เลื่อนมา2พฤษภาปรากฏว่าเลื่อนอีกแล้วเลื่อนมาเป็นวันที่16พฤษภาคม ดาวก็เคลื่อนไปตลอด นะครับก็ให้มาสองรอบสามรอบแล้วคราวนี้ก็คงไม่เคลื่อนไม่เลื่อนอีกนะฮะ สภาพดวงดาวที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็นดาว ที่ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าในวันที่16พฤษภาคม 2563นะฮะการสมผุดดาวนั้นสมผุดดาวณเวลา 7 นาฬิกานะครับ ดาวตรงนี้เดี๋ยวผมขอนิดนึงจัดให้มันตรงกับความจริงในวันนั้นนะฮะให้ความจริงในวันนั้น นะครับว่า เนี่ย ดาวนี้เข้า ในวันนั้นเองเนี่ยดาวอาทิตย์ ก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ขึ้นมาอยู่ในปลายราศีแล้วนะฮะ อีกไม่กี่วันก็จะข้ามไปอยู่ฝั่งของราศีพฤษภนะครับ ตรงนั้นก็เข้าไปอยู่ก็อีกหลายช่วงเวลานั้นก็จะมีเหตุการณ์ บ้านเมืองที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ฮะ แน่นอนนะฮะแน่นอนแล้วนะฮะว่าเราดูจากดวงดาวเนี่ย เราเห็นแล้วว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวสำคัญเป็นดาวที่ หมายถึงผู้ปกครองบ้านเมืองผู้มีอำนาจในการปกครองบ้านเมืองนะฮะเพราะบ้านเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ วันที่ผมอัดนี่เป็นวันที่ อยู่วันที่ 26 เมษายนนะครับเป็นวันที่ดาวอาทิตย์ณวันที่ 26 เนี่ยก็อยู่ตรงนี้อยู่ในตำแหน่งเนี้ยอยู่ที่ประมาณ 12 องศากว่าๆนะครับก็เป็นยังเป็นมหาอุดอยู่ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นมหาอุดดาวอาทิตย์ก็จะครองตำแหน่งอยู่ตรงนี้ ก็คือราศีละ 1 เดือน ความจริงก็คือเดือนเศษ เพราะว่าดาวอาทิตย์โคจรในหนึ่งราศีเท่ากับ58ลิบดามันเฉลี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ตรงที่57ถึง59แล้วอยู่ตรงกลางๆคือ58นะครับก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ดาวที่มองเห็นอยู่ตรงนี้เรียงกันเป็นตับอยู่เนี่ย ดาวอาทิตย์ดาวมฤตยู ดาว ดาวเกต9อยู่ตรงนี้ ดาวอาทิตย์ ก็มาทำพวกนี้ดับหมดเลยพวกนี้ดับหมดเลยนะฮะ มันอยู่ตรงเนี้ยคือ ตอนระหว่างที่โคจรไปพวกนี้ก็โคจรไปเรื่อยเนี่ย ก็ดับหมดดับหมดเลยนะดับพวกนี้ดับหมด ก็เป็นอันว่า ไม่เห็นพวกนี้ กลุ่มดาวพวกนี้จะมองไม่เห็นเลยแสงอาทิตย์ไปบดบังหมดแล้ว นะครับอาทิตย์ก็เด่น แต่จุดที่ผมมองแล้วน่าสนใจคือดาวพุธ4มาเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวศุกร์6นะครับส่วนดาว8นั้นได้ประกินอากาศโชคส่วนดาวอังคารข้ามมาตรงนี้นะฮะ ก้าวข้ามมาจากราศีมังกร ซึ่ง เป็นมหาอุดอยู่ที่ราศีมังกรแต่ตรงนี้ดาวอังคารเป็นอุจจาภิมุขหมายถึงพ้นจากความเป็นมหาอุดออกมาแล้วมาอยู่ราศีด้านหน้าของราศีมังกรเป็นอุจจาภิมุขก็แต่ยังมีราคาอยู่มีคุณค่าเพราะเดินเข้ามานิดเดียวเองนะฮะก็อยู่ในตำแหน่งที่ดูดีนะครับ ดาวเจ็ด เป็นเกษตรดาวห้าก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิม คือพวกนี้โคจรช้านะฮะเนี่ย แม่เหล็กมันหมดเลื่อนไปหมดแล้ว โอเคของไว้หน่อย นะครับตรงนี้ก็ถือว่าผมให้ไปแล้วท่านที่ไปซื้อ ลอตเตอรี่ ก็เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย คนขายก็โอดรวยกันว่าขายไม่ค่อยดีเจอเคอร์ฟิว ผมจะไปหาตัวเลข1 ทุ่มเก็บร้านกันหมดแล้ว นะตอนนี้คือหาไม่ได้แต่วันนี้มาอัดตอนนี้อัดกลางวันก็เดี๋ยวจะแวะหาเลขที่ผมต้องการนะครับ เพราะนั้นเลขที่ให้ไปแล้วเนี่ยผมก็จะไม่เอามาเกี่ยวข้องอีกนะครับก็เอาออกเลยนะฮะก็ยังถือว่าตรงนั้นก็ยังออกได้นะฮะแต่ว่ามันเป็นดาวเด่นในช่วงนั้นๆแต่ตอนนี้ มันมีดาว ผมจะเน้นอยู่แค่3 ดาวเท่านั้นนะฮะ ที่เอามาเสริมเพราะที่ท่านซื้อไปแล้วก็ท่านก็ ต้องทำใจแล้วเพราะว่าบ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็เหลืออยู่3 ดาว ตรงนี้เท่านั้นนะฮะ ที่ผมเห็นว่า มัน มีเหตุผลที่จะ ต้องอยู่ในราศี ในวันนั้นนะฮะ ผมจับเน้นเลย ชุดเดียว เอากันว่าชุดเดียวนี้ ปังปังเวอร์เวอร์ไปเลย836 เพราะดูตำแหน่งดาวแล้วดีทั้งสามดวงมันผสมผสานกันนะฮะ ดาวอังคารกับดาวศุกร์เป็นอุจจาภิมุข อันนี้เป็นเกษตรแล้วตรงมาอยู่ตรงนี้แต่เป็นเกษตรแรกเรื่องกับดาวสี่ดาวสี่ก็ดูดีแต่ผมก็ไม่เอาจากมาเพราะว่าเห็นว่าก็ให้ไปบ้างแล้วก็ เน้นๆเลยนะฮะสามดวงนี้นะครับ8 3 6มันรวมกันได้17 9เนี่ยผมก็เดี๋ยวอัดรายการเสร็จผมก็จะไปซื้อเนี่ย อันนี้ตั้งใจว่าซื้อเป็นทีเด็ดเลยจะไปหาแบบถ้าเขาเก็บชุดได้เอากันมาชุดละ10 คู่เนี่ยนะ จะไปหาแถวสำโรงเดี๋ยวว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ แต่ว่า36 63นี่เป็นเลขสวยคนไม่ค่อย พูดง่ายว่าหายากแล้ว แต่ก็จะไปสุ่มดูนะฮะ เป็นนั้นว่าสลับกันก็ได้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ ได้เหมือนกันนะฮะ หรือจะเอาอย่างนี้ใส่ไว้เนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อย่างเนี้ยเอา8ไว้ตรงกลางเอา3มาไว้อย่างนี้ก็ได้ นะฮะอย่างนี้ก็ได้นะครับคือใน6กลับตรงเนี้ยแต่ว่าตอนนี้ ผมเน้นของผมผมจะไปซื้อของผมชุดเดียวเลยนะฮะ8 3 6ไม่ต้องกลับทั้งนั้นผมเล่นผมชุดเดียวก็ตั้งใจว่าเสร็จจากรายการนี้แล้วก็จะไปหาสัก ไปหาได้ไม่รู้ใน20 ใบเนี่ย <laughs> นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะก็ขออภัยด้วยแต่ว่าไม่ใช่ความผิดของพวกเราทางกองสลากผมก็สนับสนุนเชียร์มาตลอดแต่เป็นสถานการณ์แต่ว่าการบริหารการผมขอตำหนินิดนึงผิดพลาดไปหน่อยวันที่1ควรจะออกส่วนหลังจากนั้นแล้วหยุดไปเลยอย่างนี้แล้วเอาลอตเตอรี่ที่ค้างเนี่ย คนก็ขายไม่ได้นะมันควรจะต้องเสียสละบ้างแต่ว่าโอเคนะมันผ่านไปแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญโชคดีนะครับแล้วรอดูบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงแน่นอนภายในเดือนพฤษภาคมนี้ผมขออวยพรให้ทุกท่านประสบความมั่งมีสีสุขกับ สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในแผ่นดินนี้นะฮะมาแน่นะครับไม่เกินวันที่25นะครับขอให้ท่าน มีความสุขครับวันนี้ผมขอลาก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ